สวัสดีครับผมบุญเลิศขายทูลครับ วันนี้นำเสนอสินค้าครับ ใบคัตเตอร์ ครับ ใบคัตเตอร์คาร์ไบด์นะครับ กันดิว ครับ ดอกเอ็นมินลับคมแล้ว วันนี้ซื้อของเก่า เหมือนราคาของใหม่ครับ แต่ราคาของเก่า ครับ ดอกเอ็นมินบอลโนต สวยๆครับ หลากหลายให้เลือก นี่ครับ ท่านเห็นไหมครับ เอ็นมินดีกายสวยๆงามๆครับ20 มิล 16 มิล ลับคมใหม่หมดนะครับเหมือนของใหม่ แต่ราคาของเก่าครับ ครับ เอ็นมิน สวยๆครับ บอลโนต คาร์ไบด์ครับด้ามบอลคาร์ไบด์ เอ็นมินคาร์ไบด์ ครับ ลินเมอร์ ดอกสว่านครับคาร์ไบด์ สวยๆ ครับ